หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะหาแล้วนะ
หาเลย ซ่อนก่อน
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
ใครจะบอกกันเรา
Where are you
I don't know
พี่ฝนทำไรอ่ะ เตรียมไงจอเตรียม เตรียม เตรียมไว้ก่อน ถ้าหาเจอแล้วก็ <laughs> Where are you
พี่เอกปุ๊กปิ๊กว่าพี่ฝนต้องเอาอะไรมาด้วยแน่เลย
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
วิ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 ตรงนี้มีใครเอาช็อกโกแลตมาวางไว้เนี่ย
ช็อกโกแลตด้วยเหรอ
น่ากินจังเลย โอ้ งั้นจะกินแล้วนะ กินคนเดียวไม่แบ่งด้วย พี่เอกไม่อยู่ กินคนเดียวดีกว่า
ใครเอาช็อกโกแลตไปวางไว้ตรงลานกว้าง
โอ้ มีช็อกโกแลตอร่อยมากเลยนะจอร์จ ไม่ออกมาก็ไม่ต้องกิน
ช็อกโกแลตจริงๆเหรอปุ๊กปิ๊กดูดิ
โอ้ ช็อกโกแลตหวานหวานนะจอร์จ
ถ้าพี่เอกไม่ออกไปอ่ะมันก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นช็อกโกแลตจริงหรือเปล่า
ไม่กินใช่เปล่า จะกินเองแล้วนะ อ้า
เฮ้ยโอ้ยโอ้โห
นี่แน่เจอแล้ว
โอ้ยแล้วเอาขวานมาทำไมเนี่ย เอาขวานเข้ามาทำไม
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ซ่อนแอบมีท่าไหนเอาขวานมาด้วยเนี่ยพี่ฝน
หยุดบอกให้หยุดไง
เรื่องอะไรจะหยุดอ่ะ
หยุดได้แล้ว
หยุดทำไมอ่ะ
หยุดได้แล้ว
ก็เอาขวานลง
เอาลงละ
โอ้พกมาทำไมต้องสองเล่ม
พี่เอก
อะไร
เหนื่อย
มันก็น่าเหนื่อยอยู่วิ่งไล่ทำไมอ่ะ
เอาก็เป็นคนแอบพี่ฝนเป็นคนหาไง มันก็ต้องหาอยู่แล้วแหละ
อืม โหวันนี้น่าเบื่อมากทั้งเมืองทำไมเหลือเราสองคนเนี่ย
ไม่รู้สิ เขาไปเล่นซ่อนแอบกันที่อื่นหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่นะเฮ้ย
เอายังไงดีอะเราตามเข้าไปดีไหมอะ
เล่นซ่อนแอบทั้งทีมีคนน้อยน้อย
ตามเข้าไปก็แล้วกันนะ
เฮ้ยพี่เอกว่ามันจะมีที่ที่หนึ่งอะที่ตอนเนี้ยเขาว่ากันว่าเป็นที่ซ่อนแอบลับด้วยนะ
ที่ซ่อนแอบลับเหรอ
ใช่แล้ว
อืม ก็ได้ก็ได้ ลองไปดูสิ
มีผลรู้จักพวกนี้เปล่าอะ
อะไรเหรอ
สติ๊กแมน
รู้อยู่แล้ว
เออนั่นแหละตอนเนี้ยมีสติ๊กแมนไปแอบอยู่ที่นู่นเพื่อให้คนตามหาด้วยแหละ
จริงนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเอารถก่อน
ไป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 
ว่าแต่ว่าชุดคอสเพย์พี่เอก
จะขอจามที
เฮ้ย จะมาจามอะไรกันเนี่ย
ขอจาม
เดี๋ยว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 เอารถออกมาก่อน
ก็เป็นสติ๊กแมนไม่ใช่เหรอ
เปียกไม่ใช่สติ๊กแมน มาเร็วขับรถไป
ไปเร็วไปไหนอะ
ขับตรงไปขับตรงไป
ตรงไปงั้นเหรอ
เออ
อ่าอ่าแล้วไงต่ออะ
นี่ฟันยังไม่หายหรออีกเหรอเนี่ย
ยังเพิ่งไปทำมา
เป็นไงบ้างอะ
เจ็บไปหมดทั้งปากเลย
โอ้โห เอาไปไปเดี๋ยวถึงข้างหน้าก็ถึงแล้วเนี่ย
ข้างหน้าไหน
นี่ไง
เนี่ยนะ
ใช่แล
เอาไปกันเล
้ว
ย มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงถึงแล้วตรงนี้แหละหมู่บ้านของเราสติ๊กแมน
หมู่บ้านเหล่าสติ๊กแมนงั้นเหรอ
ใช่พวกสติ๊กแมนชอบทำตัวลับๆล่อๆแต่ชอบให้คนมาตามหา
งั้นเราก็ต้องตามหาแล้วเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนดีอะ
ไม่รู้พี่ฝนพี่เห็นอะไรข้างหลังนั่นน่ะหนึ่งตัว
อะไรหรอ
นั่นใช่สติ๊กแมนเปล่าอ่ะ
ไหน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 
เนี่ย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 
โอ้นั่นไงใช่หรือเปล่าอ่ะ
อะไรอ่ะ
น่าจะใช่นะพี่ฝนพี่เอกดูท่าทางแล้วขี้ก้างน่าดูเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ฝนแต่เขาบอกว่าให้ไปหาห้า yellow button มาวางไว้ก่อนถึงจะกระโดดไปได้
โอ้งั้นหมายความว่าตรงนี้มันจะต้องวางอะไรนะ button ของพี่เอกอะปุ่มเหรอ
นี่ไง วาบ
วาบ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
แล้วจะไปหาที่ไหนอะ
<laughs> เออเราจะต้องไปหาตรงอื่นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีเพื่อนหล่นลงไปด้วยอะตามพี่เอกไปอะดูดินี่ไง
ใช่ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะอยากรู้เพื่อนเลยตามไปดู
เออไปแล้วเอานั่นไงเพื่อนเจอแสดงว่าเพื่อนเจอแล้วแน่นอนเลยอะ
แสดงว่าเพื่อนไปได้หลายอันแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่งั้นเราเริ่มต้นตามหานี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่ นี่ แอบ
อะไรแอบเฮ้ยเจอแล้ว
ใช่เขาแอบอยู่ในพุ่มไม้อ่ะงั้นหมายความว่า
เจอ เจอสติ๊กแมนคนที่หนึ่ง
เวลาที่เราตามหาเขาจะแบบขยับตัวได้ด้วยอ่ะ
เหรอพี่ฝนข้างล่างมีปุ่มสติ๊กแมนปีเดียด้วย
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นั่นไงตรงกลางอะจิ้มเลย
ตรงกลางเนี่ยเหรอโอ้
เออ
my god โอ้
โอ
้
อ๋อคนแรกง่ายหน่อย hiding stickman
โอ้ คนที่หนึ่งหมายความว่าเราจะต้องตามหาถึงแปดสิบสามคนเลยงั้นเหรอ
โอ้โห หมู่บ้านนี้มันอะไรกันเนี่ย
โอ้มี stickman ที่เป็นแบบ frozen ด้วยอ่ะมี stickman ที่แบบร่ำรวยอืองั้นหมายความว่าวันนี้เราจะหากันหมดไหมเนี่ย
เพียกว่าสักสิบตัวนี้ก็หรูหราละ
อ่ะไปไปกันต่อ
ลองดูง่ายๆก่อนไหมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไฟติดอ่ะ
ไฟติดเหรออันนี้ไฟอะไรใครมาโบกไฟอยู่แถวนี้
ไฟอะไรอ่ะ ไฟอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันหนีอ่ะ
หมายความว่ามันจะต้องมีอะไรอยู่ด้านล่างพื้นนี้แน่นอนเลยอ่ะพี่เอก
น่าจะเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าเพื่อนเราต้องลงไปข้างล่างเมื่อกี้เห็นคนจุดคบเพลิงอยู่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแล้วเขาจะกระโดดไปทำไมอ่ะแสดงว่ามีอะไรแอบ
ลงทางไหนอ่ะ
มีอะไรอยู่นี่เหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะพี่เอกเฮ้ยหรือว่าอยู่ในบ่อน้ำ
ไม่มีนะ พี่ฝน
พี่เอกพี่ฝนลงมาในบ่อน้ำ
บ่อน้ำไหนอ่ะ
บ่อน้ำนี่ไงเดลิงอ่ะเดลิงอ่ะ
เออบ่อน้ำจริงๆด้วยเพราะว่าน้ำยืนอยู่ตรงปากบ่อ
ไหน
นั่นไงแต่น้ำยังไม่โดดลงมา
ไหน น้ำเอานี่ไงบ่อน้ำ
นี่ไง บ่อน้ำ
เอาเร็วพวกเรา
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอทางแบบแคบๆด้วยอะ
เจอทางแคบๆเหรอ โอ้
แล้วก็เจอแคบแล้วแคบอีก
โอ้
เฮ้ยพี่เอกติดพี่เอกตันพี่เอกหลง
เฮ้ยไม่เจออะไรอ่ะ
มานี่มานี่ ต้องมาช่องกลางแล้ว มามาเราไปด้วยกันจะได้หลงไปด้วยกันอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมีหมายเลขด้วยอ่ะ
มีแบบกระโดดลงไปได้ด้วยอ่ะ
หมายเลขหกคืออะไรไม่รู้อ่ะ
เลขหกคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
อะไรคือเลขหก
เอาพี่เอกแล้วเราอยู่ในนี้แล้วเราจะออกไปยังไงอ่ะ
อ้าว โธ่ อันนี้คืออะไรพี่ฝนพี่เอกกระโดดเข้ามาข้างในได้ด้วยนะ
เออกระโดดเข้ามาได้ด้วย อาจจะงงๆนิดหน่อยนะเพื่อนๆ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรหรอ
เย่
อะไร โอ้ my god
โอ้
<laughs>
Confused Stickman
เจอแล้ว
เป็น Stickman ที่กำลังสับสนอยู่ว่าจะออกยังไงมาออกด้วยกันมา
แล้วเราจะออกยังไงอ่ะ
ไม่นี่นี่นี่ Fast Travel
โอ้ กลับไปได้เหรอ
Spawn Island นี
อ๋อ
่
นี่ไง เราสามารถกลับมาที่เดิมได้
เฮ้ย พี่ฝนตัวง่ายกว่านั้นก็มีอยู่ตรงนี้นี่
หยัง อ๋อ นี่ไงหาเจอแล้ว
<laughs> คอเลตมีเก็บฉันเลย
อยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลยอ่ะ ตอนนี้เราสามารถเก็บได้กี่กี่คนแล้วเนี่ย
โอ้
หนึ่ง สองสาม
จิ้มดูดิ
ไป เราไปตามหากันต่อดีกว่า
โอ้โหต้องนานได้ สามเปอร์เซ็นต์
ในนี้มีจุกุยานด้วยอ่ะ
มีจุกุยานเก่าอยู่ด้วย
มีจุกุยาน เฮ้ย นี่ไง อะไรเดี๋ยวกล่องเหลืองๆเหรอ เก็บได้เปล่า
กล่องเหลืองๆหรอพี่เจอเครื่องมือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงนี่ไง เจอแล้ว
พี่ฝนอะไรเนี่ยอะไรเหลืองๆเนี่ย
นี่ไง นี่ไงเหลืองๆ เจอแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ นี่แหละ เรา เราเก็บได้เปล่าอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกเดินชนแล้วก็ยังไม่ได้อะ
เออ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวกดได้ไหม
เฮ้ยข้างบนพี่เอกเจอชะแลงด้วยนะ
กดไม่ได้
พี่เอกเจอชะแลง
เจอกระดูกน้องหมาด้วยอ่ะ อาหารน้องหมา เฮ้ย มัน มันต้องเก็บด้วยอ่ะพี่เอก
พี่ฝนพี่เอกได้ชะแลงมามันมาหมุนหมุนอยู่รอบตัว
เออ พี่ฝนก็มีแฉลงมาเหมือนกัน
เราใช้ไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ มันเก็บอ้าวพี่เอก
ใช้ไงอ่ะ
พี่ฝนได้เฉย
ได้อะไรอ่ะ
มิสเตอร์ออนนี่ไง แอบอยู่ตรงนี้
แอบอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอ้ wooden stickman โอ้โหได้มาอีกหนึ่งโต
ได้มาเฉย
แล้วแล้วชะแลงนี่เราเก็บไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
แล้วยังอยู่กับพี่ฝนป่ะ
นี่ไงเดินตามมาเฮ้ยนี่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 แฉลงมางัดตรงนี้
เขาก็ยังเขายังตามเรามา อ๋อเนี่ยเหรอ Do not enter โอ้
ใช่เลยเอ้ โอ้พี่น้ำเรา
โอ
พี่น้ำเรากำลังยืนคอย
้ โอ้บอกรอนานแล้วสองคนนี้เล่นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย มันมีรหัส
<laughs> อ้าวเนี่ยชั้นหกที่ให้เราไปว่ะ
เดี๋ยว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 เจอเจอนี่เจอนี่
เจออะไรอ่ะ
นี่ pickaxe pickaxe
ไหน pickaxe
หลบอยู่ตามมุมเนี่ยเห็นเบาเห็นยัง
แล้วเอาไปได้เหรอ
เออหยิบได้เลยกดแล้วหยิบเลย
เฮ้ยหยิบได้มีหกอัน
มีทั้งหมด หกอันด้วยกัน
เราต้องหาหกอันใช่ไหม
ใช่ใช่โหแสดงว่าอันนี้ อันนี้มันมีของอย่างอื่นที่เราจะต้องหาด้วยอ่ะ
ใช่เราน่าจะต้องหา pickaxe เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้คนขุดเหมือง
โอ้ อะไรอ่ะเขาบอกว่าต้องใช้หกอันเพื่อขุดเขาออกมา
โอ้โห นี่เขาจมอยู่ใน
ในเหมือง
ในในเหมืองเพราะฉะนั้นมีหน้าล่ะต้องตามหา pickaxe ก็มันหาที่ไหนล่ะเนี่ย
พี่เอกว่าอยู่ตามเสาแหละพี่ฝน
ใช่ใช่ต้องหมุนดูอะ
แล้วก็พี่เอกมีความรู้สึกว่า
อะไรหรอ
เราต้องขุดเพื่อช่วยเพื่อนเขาอ่ะเขาถึงจะยอมไปกับเรา
ขุดช่วยเพื่อนเขาเหรอ
ใช่ต้องมีเพื่อนเขาอยู่ข้างในแน่นอน
ต้องมองหา pickaxe ก่อนอะ
นี่นี่นี่พี่เอกดูตามเสาแล้วไม่เจอข้างล่างมีทางไปโอ้โห อีกไกลมากอ่ะเร็ว
กำลังไปกำลังไป
สงสัยในเหมืองนี่ก็จะหมดเวลาแล้ว
อุ้ยในเหมืองนี้มีเพชรด้วยอ่ะ
โอ้ลึกมากเลยเนี่ยบรรยากาศน่ากลัวมากพี่ฝน
โอ้ โอ้ยมีเพื่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอ้าว อะไรอะเดินไม่มองทางเลยดิ
ขึ้นมาก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนกำลังดูอะไรอยู่อ่ะพี่เอกลงมาดูเร็วเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
ไหน
นี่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  นี่ไงเจอแล้วอีกหนึ่งอัน
เจออีกอันหนึ่งแล้วเหรอ โอ้โห
ใช่ใช่
ดีจังเลย
มีตรงไหนอีกตรงนั้นมีข้อความอะไรพี่เอกไปดูเร็ว
ไหน นี่จิ้มอันที่สองมาแล้ว แล้วก็อันนี้มันมีอะไรแปะๆอยู่อะ
มีข้อความอะไรบอกสิ นี่นี่มาบอกสิเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีรูด้วยอะไรนะ
เออไม่กล้าลงไปอ่ะ
I am going to the expo this deep Pit Stick Man Pit Stick Man เขาเข้าไปดูในเนี้ย แล้วมันลึกมากเลยนะ เขาว่าอย่างนั้นน่ะ
มันลึกมากฮะหรองั้น ถ้าเราไม่ลงไปเราอาจจะไม่เจอก็ได้นะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลงเอง โห มันไม่ลึกธรรมดาพี่ฝน
พี่ฝนพี่เอกเราไม่มีอะไรมาเลยนะไฟฉายก็ไม่มีนะ
ไม่เป็นไร มันลึกมากเลยนะ
เออใช่มันลึกมากอ่ะ
อ้าว แล้วมันตันแล้วอ่ะ
อ้าวเราออกไม่ได้แล้วทีเนี้ย
ออกไปได้ต้อง fast travel กลับไปแล้วอ่ะ แต่เราน่าจะน่าจะปีนได้นะ
เฮ้ยเราขึ้นมาได้พี่เอกเออเราปีนได้
ขอปีนกลับไปก่อน เราต้องหาให้เจอให้ครบหกอัน เหลืออีกสี่อันพี่ฝน ฝั่งนู้นเขากระโดดขึ้นไปทำไมกันอะ หรืออยู่ตาม
อาจจะต้องขึ้นไปเก็บอะไรบางอย่างนั่นไงมันมีเหมือนกับเป็นออบบี้เล็กๆอ่ะ
อยู่ตามก้อนเนี่ยเหรอ
น่าจะใช่นะ
ฮึบ อุ้ยโดดไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมพี่ฝนโดดได้อ่ะ
อ๋อไม่รู้
<laughs> ทำไมเอกโดดไม่ขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยโดดไม่ได้ ทำไมทุกคน
เออเราก็โดดไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมโดด อ๋อ ต้องเงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ เงยหน้า <laughs> ไม่ได้แล้วอ่ะ What แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะ
ก็โดดไม่ได้อ่ะ
แล้วเพื่อนกระโดดขึ้นไปทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยอะไรหล่นลงมา
อะไรหล่นลงมา
นี่นี่นี่เมื่อกี้มีอะไรหล่นลงมา หล่นลงมาตรงนี้อ่ะ
อะไรหล่นลงมา คนเปล่า
ไม่รู้ดิเอาแล้วเพื่อนขึ้นไปได้ไงน่ะ
นั่นน่ะดิเพื่อนปีนไปได้ไง
โอ้ยเพื่อนเก่งจัดเลยอ่ะน้ำเก่งมากเลยอ่ะ
อืม
นี่เงยหน้ามองไม่เห็นเลยเนี่ย
เราแบบกระโดดอย่างนี้ได้ไหม นี่ไงได้ละ
แล้วกระโดดขึ้นไปตรงนั้นยังไงอ่ะ
อ้าว มันไม่ได้ มันล้มอ่ะ
เออ เออยากอ่ะ โอ้โดดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย มันขึ้นก็ ขึ้นก็คือทีเดียวเลยพี่ฝน
เนี่ยมันกระโดดไม่ได้แล้วอ่ะ
เราต้องกระโดดออกข้างหลัง แล้วกระโดดกลับมาข้างหน้าอีกที
กระโดด
โอ้โห
โอ้ย
กระโดดได้งงมาก พี่เอกว่าไปที่อื่นก่อนดีกว่า วุ่นวายจังตรงนี้ อืม เฮ้ย พี่เอกเจอเลขสามตรงนี้พี่ฝน
โอ้โอ้ my god ไม่ได้
พี่เอกเจอเลขสาม เลขสามตรงแท่งเนี้ย
เลขสามเหรอ
ใช่ เอาไปกดในลิฟต์กันดีกว่า
อ๋อเออใช่มันมีรหัสสาม ตรงนี้ก็มีนะพี่เอก
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างมันน่าจะมีเลขอ่ะนี่ไงหนึ่ง เห็นไหมเห็นป่ะ
สามกับหนึ่งนี่มันเจ็ดไม่ใช่หนึ่ง
ใช่ใช่ เจ็ดหรือหนึ่ง
เจ็ด
สามเจ็ดแล้วอะไรอ่ะ
นี่เราต้องขึ้นไปบนก้อนนั้นด้วยเหรอ
อืมสงสัยต้องขึ้นไปบนแท่งอันนั้นแหละ
โอ้โห แย่เลยเนี่ย
งั้นเราเราไปหาตรงอื่นก่อนอันนี้เหมืองอะไรไม่รู้อ่ะ
ฮะเหมืองอะไรเอ้ยสี่สี่พี่เอกเจอเลขสี่ อะไรนะสามเจ็ดแล้วก็สี่ใช่
ตรงนี้มันเป็นแท่งคริสตัลอ่ะ
เอ้ย อืม
สามเจ็ดสี่
แล้วมีอีกสองอัน
โหขึ้นไปไม่ไหว
ซูมดูได้ไหม พี่เอกเห็นเลขแล้วข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง สาม เจ็ด สี่
อันสุดท้ายน่าจะเป็นเลขเจ็ดแล้วนะไม่ก็เลขหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อรู้แล้ว สีแดง
สีแดงเหรอ
สีเขียวคืออะไรอ่ะสีสีเขียวคืออะไร
สีเขียวคือเจ็ด
สีฟ้า
สีฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะสีแดงคืออะไรอ่ะสีแดงไม่รู้อ่ะ
คือสาม
มันต้องใส่ตามสีอ่ะ
เหรอ
ใช่ต้องแดงฟ้าน้ำเงินชมพูเขียว เห็นไหมเห็นรหัสไหมแดงมาก่อน
แดงน่าจะเลขสี่นะ
แดงเลขสี่ แล้วฟ้า
ฟ้าเลขสาม
ฟ้าเลขสามเขียวเอ้ยน้ำเงินน้ำเงิน
เขียว น้ำเงินพี่เอกไม่เห็นนะ
โหมันขึ้นไปข้างบนน่ะเพื่อนบอกว่าอะไรมั่งอ่ะ
เพื่อนเพื่อนพอจะรู้รหัสไหมเพื่อน What the code ไม่มีใครรู้เลยกระโดดไม่ถึง
มันกระโดดไม่ถึงไง
พี่เอกเห็นนะว่ามันน่าจะเป็นเลข เลขหนึ่งนะสีน้ำเงินเป็นเลขหนึ่ง
สีน้ำเงินเลขหนึ่งสีชมพูอ่ะ
สีชมพู
เมื่อกี้กระโดดขึ้นไปสีอะไรเลขอะไร
เดี๋ยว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  ฮึบโดดไม่ขึ้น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  อืมไอ้
รอพี่เอกอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
พี่ฝนไม่สามารถขึ้นไปได้
พี่เอกซูมอยู่เดี๋ยวก่อนนะ
สี่สามหนึ่ง สีชมพู
สีชมพูไม่มีตัวเลขต้องขึ้นไปฝั่งนู้น สีแดงเลขสี่
อ๋อ
เฮ้ยอือ
เอ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แย่แล้วเนี่ยเรามาติดอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
เอ้ยได้แล้ว ขึ้นไปเลยพี่เอก
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ได้แล้วหมุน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 
อีกนิดนึงอีกนิดอีกนิดหมุนอ่ะ มันอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สี่สามหนึ่งอะไร
เอ่อน่าจะเลขสอง
สองเขียวอ่ะ
ฮะ
เขียวอยู่ล่าง
สีเขียวเลขเจ็ดไง
เลขเจ็ด สี่สามหนึ่งสองเจ็ด เอาผิดอ่ะ
อ้าว ผิดเหรอ
สีฟ้าอะไรอ่ะ สี่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฟืดมีวิ่งเร็วๆไหม
แล้วสีน้ำเงินได้ยัง
สีน้ำเงินพี่เห็นเป็นเลขหนึ่งอ่ะ สีสีฟ้าเลขสาม
สี่สามสี่สามเลขหนึ่งหนึ่ง สีชมพูเลขสองใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เจ็ด เนี่ยเห็นไหม
สีเขียวเลขอะไรเลขเจ็ดเหรอ
สี่สามหนึ่งสอง เจ็ด
เนี่ยสีเขียวเลขเจ็ดเนี่ยชัดเจนมาก
ไม่ได้อ่ะ
มันอะไรนะสีแดงเหรอ
สี่ สาม
สีแดงเลขสี่
อ่า
อ่าสีฟ้าเลขสาม
อ่า
สีน้ำเงิน หรือว่าเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็สีอะไรชมพู
ชมพู
ชมพูเมื่อกี้อะไรเลขสองป่ะ
เลขสอง
อ่าเลขสอง
สีเขียว
สีเขียวก็เนี่ยเมื่อกี้ให้ดูเลขเจ็ดป่ะ เนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยนะ
อ่ะแล้วก็อะไรนะ
สี่สามหนึ่งสองเจ็ดแค่นั้นแหละ
เนี่ยไม่เปิดอ่ะเห็นปะ
ไม่รู้เหมือนกันแสดงว่าต้องหาอย่างอื่นต่อด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
มาเราออกนอกเหมืองกันดีกว่าเดี๋ยวจะกินเวลานาน
โหอุตส่าห์ได้รหัสมา
ไม่ได้จริงเหรอ
เอาพี่เอกลองกดดิ
สี่สามหนึ่งสองเจ็ด
อ่า
เพื่อนอย่ากระโดดเรามองไม่เห็น อินคอเลตอ่ะ
เออไม่ได้อะทำไงอะ
สีแดงเลขสี่แน่ใช่ไหม สีน้ำเงินเลขหนึ่งเหรอ
เอ้าตัวเองเป็นคนหามา
สี่สามเจ็ดสองเจ็ด
เอ้าโถเอ้ยพี่เอก
เฮ้ยเจอแล้วเอเลี่ยน
สี่สามเจ็ดสองเจ็ดแล้วตัวเองดูเป็นเลขหนึ่ง
ไม่รู้ <laughs> ได้เอเลี่ยนอ้าวหล่น
เจอแล้ว เอาลน
ตายเลย โอ้เป็นวิธี
เอาไหม
วิธีการออกอย่างเร็วได้มายัง
ในยังไม่ได้เลย
สี่สามเจ็ดสองเจ็ด ไปเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปด้วย ตึ๊ดมานี่มานี่ไปไหนอะ
ฮะทางไหนอะ
ทางซ้าย เนี่ยสี่สามเจ็ดสองเจ็ดพี่เอกใส่ไว้แล้ว โอ้โหทุกคน
ได้แล้ว
ทุกคนผ่านได้เพราะเราคนเดียวอะฮิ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 
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเราไปตรงอื่นกันต่อ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ก่อนที่สติ๊กแมนทั้งหมดจะหายไป ฟึบ
ฟลุปมาแล้ว
โอ้ตอนนี้เราอยู่ easy ใช่ป่ะ
โอ้วันนี้เพื่อนเยอะมากเลยอะ
พี่ฝนมันมีสีด้วยนะ
มีสีคืออะไร
เอ่อเป็น difficulty chart ก็คือ
โอ้ไม่ไหวถ้าเราไปแบบ hard นี่คงแย่แน่นอนเลยอะขอ easy ไปก่อนก็แล้วกันพี่เอกมานี่เร็ว
เฮ้ยพี่เอกเจอหมา
นี่นี่ฝั่งนี้เยอะแยะเลย
ไหนพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ย นี่ไง
เนี่ยไปไหนอะมีหมาอยู่เนี่ยตัวหนึ่งมาเอาก่อนเร็ว
น้องหมาเหรอ
เนี่ย เออหมาเขาบอกว่าอะไรอะ Stickman Doggo will give you
อ๋อพี่ฝนมี
bandage อะไรอะ
พี่ฝนมีอันนี้
อาหารหมา
ใช่ที่เป็นไอเนี่ยอยู่ไหนแล้วอ่ะต้องหาให้ครบกี่อันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหต้องหาของตลอดเลย
กระดูกอ่ะกระดูกน้องหมา
แล้ว อันนี้เอาได้เลยนี่ตกปลาเนี่ยได้เลย
ตกปลาได้เลยใช่ป่ะเออได้แล้วได้แล้ว
งั้นเราไปเอากระดูกน้องหมากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมีโจรสลัด
ไหน
เนี่ยในข้างล่างนี้มีโจรสลัดด้วย
โจรสลัดด้วยเหรอ
โอ้แต่แบบว่าเราเข้าไปไม่ได้อ่ะประตูปิด
แต่พี่เอกเห็นคนนอนอาบแดดอยู่นี่นะ
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> พี่ฝนมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะ
เอากลับมาดินี่พี่เอกเจอคนนอนอาบแดดหนึ่งคนตรงนี้เร็ว
อ๋อเดี๋ยว
ได้ง่ายดี
ชึบ มีเพื่อนนอนอาบแดดอยู่เหรอ
ใช่นอนอาบแดดอยู่ง่ายมากตรงนี้
เย้ ได้แล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เราได้กี่คนแล้วนะได้เจ็ดคนโหพี่ฝน
ได้เจ็ดคนฝั่งนี้พี่เอก น่าจะเป็นด่านกระโดดฝั่งนี้
แล้วอันนี้ต้องปีนไปไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
Visit Milestone
โอ้
โอ้ได้เลย หนึ่ง เค Milestone
ได้แล้ว
แล้วอันนู้นเราต้อง
ข้างบนข้างบนโดดขึ้นมา
เอาข้างบนก่อนใช่ไหม
นี่ได้เหมือนกัน
โอ้ ร้อย เค Visit Stickman เอานี่ก่อนเลยเอานี่
ได้แบบเร็วมาก ฮึบ นี่ได้แล้ว
ของง่ายๆก่อนแล้วกันนะทุกคน
สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปอีกตาหนึ่ง
เฮ้ยนี่ก็มี อ้าวขึ้นไม่ได้พี่เอกหล่น
ได้แล้วเย้
เอาขอเอาง่ายๆ
หนึ่งเอ็ม เลยอ่ะ
ขอเอาง่ายๆก่อนนะทุกคนนี่ได้ หนึ่ง เอ็มทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นมีมีฟอสเซนน่ะ
หรอ
แล้วเราต้องไปยังไงอ่ะ
มันมีตรงนี้ที่กระโดดเนี่ยพี่ฝนเราจะเอาได้ไหม
ตรงไหนเนี่ยเหรอเดินไปดิ
เนี่ย พี่เอกว่าจะลองดูนะ
เออเออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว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  <laughs> พี่เอกว่าต้องกระโดดอ่ะ
เฮ้ยโอเออกระเด็นเลย
เอ้ยทำไงเดีย
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดเดินมาตรงๆ
พี่เอกว่าต้องยืนแบบไม่ตรงไม่ตรงกลางอ่ะ
โอ้ my god
หนึ่งสองสามปุ๊บโอ้โอ้โอ้หล่นเอง
โอ้หล่นหล่น ต้องค่อยๆไป
เฮ้ยโดนชนน่ะเอ้าหล่น
โอ้หล่นน่ะ
ตรงนี้น่าหงุดหงิดดีแท้
อ้า
มาได้แล้วมาได้แล้ว โอ้โห
ฮึบได้แล้ว
เฮ้ยพี่เอกผ่านมาแล้วพี่ฝน ฮึบ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหพี่ฝนโดนกระแทกหล่น
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฉันก็จะถึงแล้วโอ้
อ๋อพี่เอกได้แล้วเหรอ
ไม่ได้โอ
งั้นเราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า
้ มันไปหมดแล้วฮะมันแตกสลายไปหมดแล้วครับมง
ใจผมแตกสลายไปหมดแล้วครับมง
โธ่เฮ้ยนี่ใครนอนอยู่ เนี่ย
snow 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 snow
สโนไหนอะสโนเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปด่าน snow ไปด่าน snow
อันนั้นยังไม่เอาหมดเลยเปล่าข้างบนมีโค้ยมีอยู่ข้างบนนี่ผล
ไหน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 
นี่ไง
โอ้ยนี่ไง Mister Stickman แน่นอนเลยอ่ะเราต้องหาสัญลักษณ์อักษรพวกนี้มา
นู่นนะมีอยู่ข้างบนหลังคานั่นน่ะ
บนหลังคาไหน
นี่ไง
แล้วกระโดดขึ้นไปได้เหรอ
เมื่อกี้มีเพื่อนขึ้นน่ะพี่เอกว่าต้องขึ้นทางนี้ นี่นี่นี่มันมีทางขึ้นอยู่ทางนี้
มันมีบันไดใช่เปล่า
มีเหมือนจะเป็นบันไดแต่ไม่ใช่บันไดอ่ะ
ไม่ใช่แล้วทางนี้
ขึ้นขึ้นบนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
แล้วไงอ่ะเกาะข้างเหรอ
ใช่ใช่เกาะข้างๆไป
โอ้โหใครมันช่างทำได้ แล้วไงอ่ะ
ได้แล้วเนี่ยกระโดดขึ้นไปตามทางนี้แหละ
ฮึบ โอ้ยขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ โห ลื่น แล้วจะกระโดดทำไมพี่ฝน เรากระโดดข้ามไปบ้านหลังนี้เลยไม่ได้
ฮะ เออใช่
ได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
เออ ได้เฉยเลยอ่ะ
อันนี้ทำให้มันแตกเหรอ อ๋อ เขามาซ่อมหลังคา แล้วข้างบนได้อะไรอ่ะ ข้างบนไม่เห็นน่ะ ข้างบนถ้าจะยากเราไปตรงอื่นก่อนดีกว่า
งั้นเราไป snowman กันดีกว่าพี่เอก
อยากได้ snowman เหรอ
ใช่ใช่อยากได้ frozen อ่ะ
ไป วาบ
วาบมาแล้ว โอ้โห หนาว จอดหนาว พี่เอกพี่ฝนจอดหนาวมากเลย
เอออากาศมันเย็นมากเลยเนาะ
ใช่ โอ้ยได้ไงได้ไง Mister Snowman Frozen
มีคนโดนแช่แข็งอยู่อ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
นี่ใครเนี่ย
ช่วยฉันด้วย ต้องช่วยแล้ว
ได้ Frozen Stickman
ต้องช่วยแล้ว
แข็งมาเลย โอ้โห พี่ฝนข้างบนเยอะมากอ่ะ
มันเป็นด่าน obby ย่อมๆแน่นอนเลยอ่ะพี่เอก
เราเอาเอาจากในบ้านนี่ก่อนดีไหม
ในบ้านไหนอ่ะ
เนี่ยในบ้านเยอะแยะข้างล่างเนี่ย
อ๋อ ในเนี้ยเหรอ ในปล่องไฟเนี่ยเหรอ
เฮ้ยพี่เอกเจอแล้วว่า โอ้
อ๋อ คุณซานต้า โอ้ ฉันไม่ได้ไปแจกของขวัญฤดูหนาวฤดูนี้นะ เพราะว่าฉันป่วยไม่สบายนะ เอาละได้แล้ว
แล้วตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้
มีปล่องไฟให้ซานต้าลงมา
อ้าว อ้าว เพื่อน เพื่อนออก ออก พี่เอกไปไม่ได้
เอาพี่เอกพี่ฝนก็ติด
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อน
ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกับว่าเห็น Mister Stickman แถวนี้
มีเหรอ นี่เหรอ นอนโดนคุมอยู่เนี่ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันต้องลองหาดูอ่ะ
เฮ้ย มีตัวเล็กอยู่ตัวนึง
เมื่อกี้เห็นอยู่
เนี่ย เล็กๆอยู่เนี้ย
แวบๆอ่านี่ไงอุ้ยเป็นคุกกี
เล็กๆ ได้แล้วโอ้ ขนมปังผิง
้
เฮ้ย
เป็นคุกกี้ขนมปังผิง
คุณขนมปังผิงแมน
ได้แล้วได้เปล่า
ได้แล้วพี่ฝนข้างบนข้างๆมี snowman ด้วย
เย้
นี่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 ออกมาเร็ว พี่เอกเห็น snowman อยู่ข้างบน
สโนแน snowman อันเนี้ยเหรอ
นี่นี่นี่
เจอแล้ว เย
snowman
้
อ้าวทำไมพี่เอกไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมไม่ได้อะ
ได้ไหมเอาไม่ได้เหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจิ้มดูดิ
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เป็นไรอ่ะ
อืม แสดง
ไม่ได้เหมือนกันแฮะ
แสดงว่าเราต้องทำอะไรบางอย่าง
เราจะต้องทำภารกิจใช่ ต้องทำภารกิจอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้มีอะไรเปล่า
มีตรงอื่นอีกมั้ง ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะพี่ฝนเนาะ เดี๋ยวขอส่องดูดิ
เราจะต้องดู อ๋อ นี่ไงเพื่อนเอาอะไรมา
ทำไมมี snowball น่ะ
แสดงว่าเราต้องใช้ snowball ทำอะไรบางอย่างแน่นอนเลย เดี๋ยวแอบดูเพื่อนดิ
ไปไป เอาไปปั้นเป็น snowman เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนทำอะไร เฮ้ย เพื่อนเราเข้าไปทางไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ เห็นเขาเดินมาฝั่งนี้
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปเอากอง snowball ก่อน นี่ใช่ไหม
อันนี้เปล่า
ใช่ไหม
กองนี้เปล่า
With enough impact you might be able to break open block snow
เอาไม่ได้อะดิ
มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
เราจะต้องหาอะไรมาทุบให้มันแตก นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว นี่ไง snowball เพียบเลย โหอันเบลเลอร์เลยอะ
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ข้างหลัง
ได้แล้วเหรอ
ใช่ได้แล้ว ต้องเอาไปทุบเปล่า
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองดูลองดู
อ้าวนี่มันบ้าน อันนี้ไม่ใช่เหรอ บ้านของพวกเนี้ยเอสกิโมอ่ะ แล้วตกลงเอานี่ไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว อ๋อ พี่ฝนรู้แล้ว snowman ไง เอาไปปั้น
ก็ก็นั่นแหละพี่เอกว่าจะเอาไปปั้น snowman อยู่เมื่อกี้ แต่พี่เอกไม่รู้ว่าปั้นได้ไหม นี่ไงตรงนี้ไง
ก็ต้องเอามาหลายๆอัน
ต้องเอามาสองอันพี่ฝน
ใช่ใช่ ได้แล้วหนึ่ง
เสร็จแล้วเราก็จะได้ snowman เราก็ทิ้ง snowman ของจริงเอาไว้
ถูกต้อง ใช่แล้วเรามาแลกกัน
โห
พี่ฝนที่นี่มันหนาวมากเลยอ่ะ จอร์จหนาวหนาวอ่ะ อดทนหน่อยนะจอร์จ
ใช่เพราะ
เราสร้าง snowman เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ stickman ที่เป็น snowman มาแล้วล่ะ
จอร์จเป็นสัตว์เลือดเย็น
<laughs> ใจเย็นนะจอร์จเดี๋ยวฉันพากลับบ้านแป๊บนึง
ทำไมพี่เอกหาแล้วกด E ไม่ได้แล้วอ่ะ
แสดงว่าเราต้องหาที่อื่นนะดิ ตรงนี้มันเล็กเกินไปอ่ะพี่เอก
ตรงนี้เหรอ
ใช่ มันมีลูกหนึ่งที่เราไปใช้ได้ ลูกตรงนี้มันเล็กเกินไป
ในนี้ป่ะ ไม่น่าจะไปอยู่ในนู้นนะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ นั่นไงฝั่งนั้น
ไหน
ข้างในข้างใน
อ๋อ ข้างในอาจจะเป็นไอซ์อยู่ด้วยนะ นี่นี่มีคนกระโดดเรียกมาทางนี้ด้วยพี่ฝน นี่ไงเพื่อนบอกว่าอยู่ตรงนี้ นี่ไง นี่ไง
อ๋อ เจอแล้ว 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 อ๋อ เพื่อนบอกใช่ไหม
อ๋อ เพื่อนบอกเพื่อนบอก
อ๋อได้แล้ว ได้แล้ว
แล้วเราก็กลับไปใช่ไหม
ใช่ กลับไปแล้วก็ไปวาง drop เอาไว้เพื่อที่จะสร้าง snowman ไง
ไปทางไหนเนี่ย
ฮึบ
ทางทางนี้
ซ้ายทางนี้ ตามมา
แล้วไปทางนี้ไม่ได้เหรอ
มันไกลเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันมีสไลเดอร์ด้วยอะ
ใช่ อันนั้นน่ากลัวมาก พี่เอกว่าเดี๋ยวค่อยไปทีหลังดีกว่า
ฮึบ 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 อันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ แต่แบบว่า snowman จะต้องมีกิ่งก้านของ
ไหนอะ
ของอันนี้ด้วยนี่ กิ่งไม้อะ
เราไม่มีอะดิ ไปหากิ่งไม้ที่ไหนอะ
ไม่รู้สิ เราอาจจะต้องหา เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อุ้ยแบบ difficulty เลยนะเนี่ยแบบยากเลยนะ
โอ้ สุดยอดมากเลยอ่ะพี่เอกพี่เอกไม่ไหวแล้วพี่ฝนหนาว
โอ้ หนาวไปไหนอะ
อืม จอร์จก็หนาวเหมือนกัน เรา เรากลับบ้านไปเอาเสื้อกันหนาวมาก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามหากันใหม่ก็แล้วกันนะ
เออ ไว้รอบหน้าค่อยกลับมาตามหากันใหม่นะทุกคน
อืม วันนี้ขอกลับบ้านก่อน ไปเอาเสื้อกันหนาวไม่ไหวด้วย เจ็บฟัน
อ๋อ
<laughs> ปะ พี่เอกกลับบ้านทางไหน
กลับทางไหนอะเอา
เออเออ จำไม่ได้เหมือนกันนะ ทำไงดีอะ
งั้นเรา เรา เราก็ เราต้องไปตรง
ทำไงดีอะ
fast travel ก่อนดีกว่า ตรงนี้หนาวอ่ะ
<laughs> เออ ตรงนี้หนาวอะ ปะ พวกเรา ปึ๊บ
เฮ้ย กลับมาแล้วทุกคน
โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อยนะ
เออ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปทางนี้แล้วกัน
มาถ่ายกับน้องหมาดีกว่าดีกว่า
น้องหมาเนี่ยเหรอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวต้องไปหาโครงกระดูกเขานะ น้องหมาคงจะหิวแน่นอนเลย
เออ เรายังได้ไม่ครบอ่ะนะน้องหมา
อืม เดี๋ยวมาตามหาให้นะน้องหมา
อืม